ครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ BaoRin นะครับ บรรยากาศถนนหนทางนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนพระราม9นะครับ ฝั่งขาเข้า ใต้ทางด่วน ด้านหลังก็ศรีนครินทร์ ตอนนี้มุ่งหน้าไป ทางแยกรามคำแหงนะครับ นี่คือถนนพระราม9นะครับ ก็กลับมารีวิวให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับ เดี๋ยวก็จะไปขึ้นทางด่วนนะครับ วันนี้จะ ขึ้นทางด่วนตรง ถนนพระราม9นะครับ ไป ดาวคะนอง ทางโน้นนะครับ ข้ามไปฝั่งธน โอ้โห บรรยากาศ เจิดจ้ากันเลยนะครับนี่ ขึ้นมาด่านตรงนี้นะครับ ตรงถนนพระราม9นะครับ 25 บาท ไปดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะ ดูบรรยากาศบนทางด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ BaoRin นะครับพาเที่ยวกรุงเทพวันนี้ โอ้ ตึกสูงสวยงามจริงๆครับ ผมจะไปดาวคะนองนะครับจะไปถนนพระราม2เดี๋ยวต้องไปจ่ายอีก ด่านหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็เป็นถนนพระราม9นะครับ มาดูบรรยากาศตึกสูงไปด้วยกัน กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ หลากหลายบรรยากาศ เมืองหลวงนะครับ อันศรีวิไลเลยทีเดียวนะครับนี่ โอ้โห ข้างหน้าจะเป็นพระราม9นะครับเป็นแยกพระราม9นะครับ ตัวนี้ตึกสูง นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ กลางกรุงเทพ ก็จะมาถึงด่าน เก็บค่าผ่านทางด่วนนะครับ อีก50 บาท พระราม9นะครับ แยกพระราม9แถวนี้ก็โหตึกสูงเยอะแยะไปหมด ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ประตูน้ำนะครับใบหยกตึกใบหยก เช้าวันอาทิตย์นะครับ9 โมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหมาทางนี้ย้อนแสงเลยนะ วันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาก่อสร้าง เป็น อะไรก็ยังไม่รู้นะครับ จะไปเชื่อมกับ สะพานพระราม9หรือเปล่านะครับ โดย เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับนี่ ตรงถนนรัชดานะครับข้างล่าง จากคลองเตยหรือว่าแยกแถวนันละนองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนนะครับ ทีแรกก็ถ่ายได้ดีนะครับขึ้นไปขึ้นมามันย้อนแสงนะครับถ่ายไม่ได้ มองไม่เห็นนะครับก็เลยมา จับภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทางด่วนมันก็วนไปวนมานะครับโค้งไปโค้งมาบางจังหวะมันก็ หันหน้าสู่แสงอาทิตย์นะครับมัน ถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ก่อนนะครับ กับบรรยากาศบนทางด่วนนะครับห้างเซ็นทรัลพระราม 3นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องBaoRinนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม